หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครูรุ่นที่ 19 นะครับ มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นนะครับ ได้มาทำการมอบแท็บเล็ตนะครับให้กับ อาจารย์ดรวิสุทธ์เวียงสมุทรเพื่อ จัดตั้งเป็นโครงการห้องสมุดดิจิทัลในโรงเรียนขนาดเล็กครับ
หนูไม่อยากได้หรอก เพราะโรงเรียนหนู ผอ.และคุณครู ไม่ยอมให้นักเรียนใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ
อ้าว ความคิดอย่างนี้ยังมีอยู่อีกเหรอในเมืองไทย โลกก็ไปถึงไหนแล้ว สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขณะนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านทับไทยสำนักงานการประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1นะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เป็นที่ทราบกันทั่วไปนะครับว่าโรงเรียนขนาดเล็กในประเทศไทยในขณะนี้ กำลังเผชิญปัญหาที่ยิ่งใหญ่และหนักหน่วงมากคือ ปัญหาครูไม่ครบชั้น อย่างเช่นโรงเรียนบ้านทับไทยนี้ มีนักเรียน 12 คน ครูประจำการ 1 คน และครูธุรการ 1 คน ครู 1 คนต้องสอน 5-6 ชั้น แต่ละชั้นเรียน 8 สาระ ซึ่งเป็นปัญหามากในการจัดการเรียนการสอน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ แนวทางที่จะแก้ปัญหานี้ได้ก็คือ ครูต้องปรับการเรียนของผู้เรียน และปรับเปลี่ยนการสอนของตนเอง โดยที่ผู้เรียนจะต้องสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองเป็น ผ่านสื่อเรียนรู้ที่ทันสมัย ใช้ AI มาเป็นตัวช่วย สามารถเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่ง ส่วนครูก็ผันตัวไปเป็น Facilitator และเป็นโค้ช ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ แนวคิดตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่กล่าวมานี้ จะเป็นจริงขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อ จะต้องส่งเสริมทุกโรงเรียนให้มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และ มีห้องสมุดดิจิทัลขึ้นในโรงเรียนขนาดเล็ก ผมเริ่มแล้วนะครับที่โรงเรียนบ้านทับไทยแห่งนี้ ยังมีโรงเรียนอื่นๆ อีกมากมายที่ยังขาดโอกาสอยู่นะครับ วอนผู้ใจบุญช่วยด้วยนะครับ ขอขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย